สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่อะไหรนะแม่
20
วันนี้เป็นวันที่ 20 ของเดือน 3 นะเดือนมีนาคมพ.ศ. 2560 63 ได้เกิดเหตุ มีโรคร้ายคือโรคร้ายมากด้วยคือโรคโควิด อันนี้ผมก็มาเหมือนซื้อของนะ ซื้อของไม่ได้กักตุนแต่แค่วันนี้แค่จะมาแนะนำว่าอันเนี้ย
ไม่ต้องไปเซเว่นบ่อย
ไม่ต้องไปเซเว่นบ่อยคือไม่ได้กักตุนแต่ไม่ได้ไปเซเว่นบ่อยก็คือที่ผมมาซื้อวันนี้คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นร้าน ขายส่งร้านบิ๊กซงซึ่งร้านเนี้ยเขาเป็นพัดลมตัวใหญ่เลยอย่างในคลิปที่เห็นนะครับผม พัดลมเขาใหญ่คือเขาไม่ได้ติดแอร์มันไม่มีความชื้นมันระบายตลอดครับผมในส่วน ของร้านนี้นะครับผม ไม่ได้มาโปรโมทร้านนะแต่แค่ความรู้สึกของผมแล้วก็ อากาศมันระบายดีนะแม่นะ ใช่ไหมแม่ แล้วของเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขาดไม่ได้แบบว่าเหมือนในคลิปในรูปที่เขาแบบ ถ่ายกันมาว่าแบบเฮ้ยของขาดใช่ไหมแม่ ของมีตลอดไม่ต้องห่วงบิ๊กซงอยู่ที่เนี่ยมหาชัยแถวแถวตลาดทะเลไทยอะครับ ทางสมุทรสาครนะพูดง่ายๆเลย นิดเดียวอะนิดเดียวจากกรุงเทพอะเลยเซ็นทรัลไปหน่อยนึง ผมว่ามัน โอเคเลยนะ ก็ยังไงอีกแม่มีอะไรเพิ่มเติมไหม เราก็ได้ปิดแมสกันนะติดแมสกันเพราะว่า กลัวมีความเสี่ยงของโรคโควิด-19 ที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังกันเป็น พิเศษนะครับผมเพราะว่าโรคนี้อันตรายมาก แม่ก็ได้ซื้อของมาเต็มเลยหมดไปเท่าไหร่นะวันนี้ 3,000 เท่าไหร่นะ
ไม่ต้องบอกนะ
ทำไมต้องบอกด้วย ภูมิใจเลยอ่ะก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วกัน ก็ ที่นี่เขาร้านขายส่งของบางอย่างก็ถูกเลยกันทีเดียวถูกเลยก็มี ก็ประหยัดมันกันไปได้หลายบาท ถ้าจะเข้าเซเว่นแล้วซื้อของเยอะๆผมแนะนำไปร้านหยี่ปัว มีทุกอย่างร้านหยี่ปัวนะครับผมอันนี้มาแนะนำกันเลย ร้านหยี่ปัวมีทุกอย่างมีทุกสิ่ง อย่างร้านบิ๊กซงเนี่ยเหล้าเบียร์ทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลยยันไข่ ไก่เลยไข่ไก่ก็มี นั่นแหละ
ไปนะคะ
ก็ ประมาณนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
กับร้านบิ๊กซงตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันจะ
ก็ กลับบ้านแล้วมากับนี่น้องไอชิแคนนอนลูฟู น้องไอชิบอกซิว่าร้านบิ๊กซงมาร้านไหน มาได้บอกสิ มาร้านบิ๊กซงนี่ชีก็มาร้านบิ๊กซงนะน้องไอชิก็เป็นอะไรที่แบบมาร้านบิ๊กซงมันสะดวกสบายแล้วชีนะใช่ไหม สะดวกสบายไหมแม่
ร้านกว้างดิ
ร้านกว้างดีโอ้ยแม่นานๆแม่พูดทีร้านกว้างดี
เดินไม่ชน
เดินไม่ชนกันเพราะอะไรเพราะว่าคนไม่ค่อยมี ไม่เหมือนแมคโครคนเยอะ ร้านนี้ก็โอเคอ่ะผมว่าโอเคก็ลองกันมาดูกัน
ใครผ่านมาทำธุระแถวนี้
ใครผ่านมาทำเอ้ยไม่ได้แบบอันนี้มันช่วงโควิดเรามาแนะนำร้านเลย
ไกล วางให้แม่หน่อย
แนะนำแม่ยังไงดี
แบบไปตามนั้น ตามที่เราปาพูดเลย
ก็คือ ถ้าใครคิดว่ากลัวตุนของไม่ได้นะไปเลยบิ๊กซง หรือไม่ก็ร้านขายส่งแต่ร้านขายส่งบางที่มันจะไม่เหมือนที่นี่ไงบิ๊กซงนี่มันแบบบิ๊กซงมันจะมีสาขาเอกชัยสาขาบ้านแพ้วสาขามหาชัยแล้วก็อันนี้คือสาขาตรงตลาดทะเลไทยเขาจะมีอยู่
แม่หันมาให้แม่
3 สาขา พี่ชอบเหรอพี่ชอบบิ๊กซงไหม โอเค คือร้านเขาไม่ได้ติดแอร์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้อง ร้านเขาไม่ได้ติดแอร์คืออากาศมันระบายตลอดแต่เราก็ต้องแบบติดแมสไว้หน่อย เพื่อป้องกัน เผื่อใครเป็นโรคแต่ว่ามันอากาศมันระบายมันไม่ชื้นไงโควิดมันจะอยู่ในที่ชื้นๆนี่มันเป็นพัดลมใหญ่ ก็ประมาณนี้โอเคกับ การมาซื้อของ แล้วก็ ป้องกันเฝ้าระวังโรคโควิด -19 โอเค แนะนำที่ซื้อของไปละ bye bye จนกว่าจะพบกันใหม่น้องไอชิ bye bye ด้วย น้องไอชิ แต่ตอนนี้ถ้ามาสมุทร <laughs> ยังไม่ลาขออีกหน่อยนึงตอนนี้ถ้าจะมาสมุทรสาครรถจะติดมากเลยนะ ขอแนะนำเลยว่า มาเส้นทางอื่นอย่ามาเส้นทางตรงโอเคไปละบ๊ายบาย
แล้วพาชีไปล้างมือ ลืมหยิบเชียงใหม่มาให้ชี้เลย